สวัสดีค่ะพี่น้องคุณแม่แพนเค้กก็ได้มาอยู่โบสถ์ไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้2 เดือนกว่าๆแล้วค่ะเป็นคริสเตียนมาหลายปีพระเจ้าเป็นจริงพระเยซูยังมีชีวิตอยู่พระเยซูขับผีรักษาโรคให้เราทุกวันนี้ค่ะคุณแม่แพนเค้กก็หายมาหลายโรคมากเลยค่ะตั้งแต่โรคซึมเศร้าก็หายไปแล้วค่ะแล้วก็โรคนอนไม่หลับก็หายไปแล้วมารับไฟครั้งแรกนะคะรุ่งขึ้นกลับไปหลับ2 ทุ่มตื่น2 โมงเช้าเลยค่ะ ตอนรับราชการนะคะบางคืนไม่หลับ2 คืนติดกันจนเช้าเลยค่ะและเช้าก็ต้องขับรถไปศาลากลางอีกค่ะแต่มาหายด้วยขอบคุณพระเจ้ารักษาให้ค่ะแล้วก็มีอีกโรคหนึ่งนะคะพอมาพบไฟพระวิญญาณมาอยู่ที่โบสถ์น้ำองุ่นใหม่นะคะประหลาดมากเลยค่ะเมื่อก่อนนี้นะคะกดโถชักส้วมยังไม่ได้เลยค่ะไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นเส้นเอ็นที่ข้อศอกอักเสบแล้วก็ฉีดสเตียรอยด์ไป3 เข็มแล้วหมอบอกฉีดไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวเส้นจะละลายค่ะหมอบอกให้หยุดทำงานบ้านทุกอย่างให้อยู่เฉยๆแล้วก็ถ้าไปทำอีกก็จะกลับมาเป็นถ้าไม่หายฉีดสเตียรอยด์ไปจะต้องผ่าตัดค่ะผ่าตัดเสร็จแล้วถ้ากลับมาทำงานบ้านก็จะเป็นอีกตั้งแต่มาพบไฟพระวิญญาณนะคะที่โบสถ์น้ำองุ่นใหม่นะคะเมื่อก่อนนี้ต้องเปลี่ยนโถชักโครกจาก6 ลิตรเป็น3 ลิตรอะค่ะโถชักโครกเก่าที่6 ลิตรกดน้ำหนักไม่ได้ค่ะเจ็บเอ็นข้อศอกเปลี่ยนมาเป็น ชักโครก3 ลิตรแล้วก็ทำงานบ้านก็ไม่ได้ต้องจ้างแม่บ้านมาทำค่ะตั้งแต่มารับไฟพระวิญญาณเดี๋ยวนี้ทำงานบ้านเองล้างชามเองอะไรถูบ้านเองหมดทุกอย่างเลยค่ะขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ แล้วก็ขอถวายเกียรติพระเจ้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือเป็นโรคประหลาดอะค่ะเป็นตั้งแต่อายุ37แล้วค่ะ32 ปีแล้วค่ะคือว่าถ้าทานข้าวต้มนะคะจะอยู่ได้แค่ชั่วโมงครึ่งค่ะถ้าทานข้าวสวยนับไปเลยค่ะ3 ชั่วโมงจะหิวอีกค่ะทานทั้งวันทั้งคืนตี 1ตี 2ตี 4ก็ลุกมาหุงข้าวทานมันจะหิวตลอดเลยค่ะแล้วก็ไม่อ้วนค่ะไปตรวจมาหลายโรงพยาบาลแล้วไปตรวจโรงพยาบาลจุฬาก็ไปตรวจต่อมไทรอยด์ก็แล้วเจาะเลือดตรวจเลือดตรวจทุกอย่างในร่างกายคุณหมอบอกว่าเป็น8ขอดูข้างในให้หมดเลยแล้วก็ตรวจทุกอย่างก็ไม่พบแล้วก็ไปตรวจซ้ำอีกเปลี่ยนหมอใหม่ที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะคุณหมอก็แปลกใจบอกเอ๊ะทำไมไม่อ้วนกินมากแล้วถ้าเราไม่กินนะคะจะเหงื่อไหลตั้งแต่ศีรษะไหลลงมาเหมือนหยดน้ำอะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ามีความรักอันใหญ่หลวงเมตตาแม่แพนเค้กมาตั้งแต่มารับไฟที่โบสถ์นี้นะคะเกือบ2 เดือนกว่าเนี่ยค่ะลืมไปเลยค่ะเรื่องหิว เชื่อไหมคะ มารับไฟวันแรกอาทิตย์แรกมารู้จักโบสถ์น้ำองุ่นใหม่ตื่นตั้งแต่1 โมงเช้าเตรียมตัวมาโบสถ์อะค่ะทานข้าวมื้อเช้าไปมื้อเดียวแล้วก็มารับไฟกลับบ่าย 3 โมงทานข้าวมื้อเดียวไม่หิวเลยค่ะ ได้รับไฟพระวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้าค่ะก็ขอหนุนใจ ให้ผู้ที่มาใหม่นะคะพระเจ้าเราเป็นจริงค่ะคือหลังจากเราตายไปแล้วก็จะมีที่ที่หนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆเลยค่ะที่ที่นั้นจะไม่มีความเจ็บป่วยไม่มีความตายที่นั้นเป็นที่บริสุทธิ์ไม่มีความบาปค่ะคือที่ของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอยู่ค่ะและพระเจ้าก็รักเรามากก็เลยส่งลูกชายลงมาเกิดเป็นมนุษย์ค่ะ ชื่อพระเยซูค่ะเพื่อมาไถ่บาปให้เราเพราะว่าเรามนุษย์ทุกคนก็ทำบาปโกหกก็บาปแล้วค่ะเถียงพ่อแม่ก็บาปแล้วค่ะ ทีนี้บาปก็เหมือนขยะถ้าเราจะเอาความดีที่เราทำเพื่อมาล้างบาปก็เหมือนเราเอาน้ำหอมมาฉีดบนขยะอะค่ะคือความบาปก็ยังอยู่ทีนี้สวรรค์เป็นที่บริสุทธิ์ค่ะไม่มีความบาป พระเจ้าที่ทรงสร้างเรามาพระเจ้าก็รักเราด้วยความรักอันใหญ่หลวงไม่มีเงื่อนไขของพระองค์พระองค์อยากให้เราไปอยู่สวรรค์กับพระองค์พระองค์ก็เลยส่งพระเยซูมาเกิดเป็นมนุษย์มายอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะคะเพื่อไถ่บาปให้พวกเราค่ะเพราะว่าเรามีบาปเราไปอยู่สวรรค์ไม่ได้ค่ะสวรรค์เป็นที่บริสุทธิ์พระองค์ก็ฟื้นขึ้นมาในวันที่3เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าค่ะพระองค์จึงฟื้นได้ แต่พระองค์ยอมตายเพื่อพวกเราคนที่เราว่ารักเราทุกคนบนโลกนี้ไม่มีใครยอมตายให้เราได้ค่ะแต่พระเยซูรักเรายอมตายเพื่อเราบนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้เราค่ะขอหนุนใจพี่น้องนะคะให้ต้อนรับพระเยซูพระเยซูช่วยได้ทุกอย่างปัญหาในชีวิตจะกลับตาลปัตรเป็นสิ่งดีเลยค่ะถ้าเราต้อนรับพระเยซูค่ะและพระเยซูยังปลดหนี้ให้แม่แพนเค้ก2 ล้านกว่าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานและคำพูดหนุนใจนี้ จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจมากผมอยากจะหนุนใจจริงๆนะครับให้พี่น้องมาเป็นบุตรของพระเจ้านะครับพระเจ้ามีจริง และพระเจ้ารักเรามากพระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาในโลกเมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วและที่ไม้กางเขนพระองค์รับความบาปของเราและโทษของความบาปบนตัวของพระองค์ พระเจ้าบอกในพระคัมภีร์ว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าพี่น้องครับผมก็ทำบาปผมไม่ใช่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบผมต้องการการยกโทษบาปจากพระเจ้าผมไม่อยากไปตกนรกผมอยากไปสวรรค์ ผมอยากรับการยกโทษผมเชื่อว่าพี่น้องก็อยากรับการยกโทษบาปและไปสวรรค์และมีชีวิตใหม่ให้พระเจ้าเป็นพระบิดาของท่านดูแลชีวิตของท่านดีไหมครับสิ่งนี้เกิดขึ้นกับผมมาแล้วเมื่อเกือบ40ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยเสียใจเลยที่รับเชื่อพระเยซู ถ้าท่านเชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากออกมาตอนนี้ว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านท่านจะได้รับความรอดและมาเป็นบุตรของพระเจ้าอธิษฐานบอกพระเจ้าว่าตามผมดีไหมครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกทำผิด ต่อพระองค์ ลูกขอกลับใจ ไม่อยากดำเนินชีวิต ในความบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้ลูกด้วย ลูกเชื่อว่า พระเยซู เป็นพระบุตร ของพระเจ้า ทรงรับความบาปของลูกไป พระองค์ กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย และพระผู้ช่วยให้รอด ข้าแต่พระเยซู ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ ลูกจะอ่านพระคัมภีร์ ลูกจะเลิกความบาป ไปคริสตจักร รับใช้พระองค์ ขอบคุณพระองค์ ที่ลูกจะได้ไปสวรรค์ เมื่อลูกจากโลกนี้ไป ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับหวังว่าพี่น้องจะได้พบโบสถ์ที่ดี อ่านพระคัมภีร์พระเจ้าจะสอนพี่น้อง พิทักษ์รักษาดูแลเลี้ยงดู และพาพี่น้องไปเจอเพื่อนคริสเตียนที่ดีๆนะครับและพระเจ้าจะเจิมพี่น้องในการรับใช้พระเจ้าด้วยขอพระเจ้าเอาความยากจนจากพี่น้องออกไปเอาโรคภัยไข้เจ็บออกไปคำสาปแช่งออกไปสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้องนะครับ ผมกาจันดารักพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ